อู้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงๆ มากะมาแต่ไห่แต่นา มาแต่ลกกะดำนาพี่น้อง กำลังสิหมุน ขามหัวไปเฮือนพ่อเลีด มาอยู่เฮือนจบดีเนาะ
ไปขึ้นไปไพ่ได้
มาค่ำๆมืดๆมาธุระ
พี่น้องเอ้ย
มาเวียกมางานอีกแหละ
สบายดีพี่น้อง ไปไพ่ก่อนมืดค่ำเลย
ดูครับโป๊ะ
เปิดเปิดเปิดมืดแล้ว มาแต่ดำไห่ดำหน้านี่ก็โอ้ยดำหน้าก็เมื่อยแท้ๆมีแต่แดด
ไข่บ่ดำ เออยังบ่ทันได้ดำพ่อกกอยู่
โอ้ย ข้าแต่นอนบ่เนาะฮักกะเห่า <laughs> เฮากับบ่ทันดำพ่อกกเนาะมีแต่ดำให้เขา
ดำไผ
ดำสวยประดำ
อืม
เอาเอาสมุดบัญชีมาเขาเวียกเขางานก่อน
ก่อน
มามอบเงินพี่น้องเอ้ยงวดที่สี่
ตัวที่หาได้ฮะ
สี่หาแล้วบ่
หาแล้วนี่ให้ตะกี้สี่หมื่นไปมาหมื่นหนึ่งเด้
เอ อเฮาเป็นงวดที่สี่ค่ะมามอบเนาะแต่ว่าเบิกน้ำเจ้างวดที่หา
อืม อืม
มามอบเงินสั่งเพิ่นอยากเบิกเงินพี่น้อง
เอ๊ะ ก็ไทย ก็ไทย
อุ้ยอุดยุง กินข้าวกับหยังน้ำมนต์
จัดจับจับ
อึกับตับตับหยัง
จับไก่
ตับไก่ซื้อมาแต่ไส
มาใจผู้ตาใจผู้
อืออยู่ติดใจไก่ผู้บ่ เออแซ่บบ่
เด้
ฮะ
ตับไก่ตัวเอ
แซ่บ
มามาลูกมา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 
ไทย
จ่องป้า
เพลงป้าได้นะ
จบไปแล้วจบ
จ่องปลาแพง
โอ้บ้าแพง
จ้องปลาบูมจ้องปลาบูม
โดย
บ่มาจบ
โอ้ยไปตกทางหน้าเนื้อทางบรรณาการให้เด้ออยากดำนาเด้
แล้ว โต๊ะเพ่งตรงไหนทอน
มันหอดอยู่ว่าบรรณาการเนาะเนี่ยไปทางนี้
จังแล้ว ไปดำแล้วจากแล้วแหละ
ครึ่งเลย ดำอีกจักเศร้าสองเศร้ากับขอน
น่ะ
จบเราทุก
มีกระดูกกระดูกวะ
บ่ฮะกระดูดบ้านนี่ ดูดแบบเมื่อนี่จักตายซ้ำ จักดูดน้ำตายซ้ำเฮาบ่ได้อันน่ะซ้ำ โอ้ถูกนี่ก็หอมเนาะ
โอ้ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเบิ่ง ถึงกันปากแพงกัน
อ่ะน้าบ่าวก็เอาสมุดมาเลย งวดนี้เพิ่นก็เบิกบ่หลายเบิกเบาๆในเพิ่นว่า
ปลาบูมปลาบูม
เบิกห้าพัน
บ่มีเนาะเฮ็ดได้สร้างก็ได้
โอ้
มารวมแล้วเราจะ
อย่าไปใกล้ดิอย่าไป กล้องอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้โอ้ยก็เจ็บตีนเด้
รวมเบิดกันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วเนาะ
มันเอ้ยไม่ให้กูคว่ำยังเด้ เจ็บเด้ มันเหยียบเด้ อย่าไปใกล้ป้ามันนะป้าบูมันละสิตีมันเลยมน
จดไว้ทางหลังคือว่ามือนะ
เอามาเข้าแล้วนี่เป็นหนึ่งแสนหนึ่ง
เออ
ไข่มันมันชอบไข่นี่ชอบไข่
วันที่เท่าไรมัน
นี่ชอบไข่นะโอ้ยมนเลย
มื้อนี้วันที่เจ็ดบ่ น่าสิแม่นที่เจ็ด
นี่ไม่ได้ชอบไข่นี่มนนี่นี่ นี่ ชอบตาไข่นี่นี่
ที่เจ็ดที่แปดก็จดเขาแล้วนะไล่เลี่ยกันนี่แหละคือจะว่าวันที่เจ็ดนี่แหละ
ยาย บ้าออย
คือวันที่เจ็ดมัน
โอ้ย
ที่เจ็ดเดือนเจ็ด
นาลู
ชอบมึงนี่ชอบมึง
ที่เจ็ดเดือนเจ็ด
โอ้ยบายใจ
บายลูก
บายลูก
เออบายลูก
แม่
สี่
ไอ้
อืม ไปถึง ลองมัน โอ้ยห่อนหายตกเนาะเป็นบ่มันสิกินบ่
โอ้คือฮ้อนแท้เนาะบัดนี้
ห่อนยังนะ
ฝนตกอยู่ก็ฮ้อน
ห่อนก็ได้แจ้งบ่แล้วนะที่ได้ค่ะ
ทางหน้าเฮาสิบ่ตกแหน่บ่ผู้แนมไปคือมันมืด
มืดซื่อแล้วมันก็บ่ตก มน โอ้ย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 นั่น
ให้แล่นแล้วนะ
ดื้อแท้แท้
ไหนป้า
โอ้ป้าป้าเอาเนี่ยป้าเอาเนี่ย
อ้าวบัดนี้
หมอบ่เป็นอ๋อ
แม่ป้า
เอาเนี่ยป้าเอาเนี่ยป้า โอ้ยของป้าบุญ
ห้าพันบาทถือว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ป้า
โดย
ก็ที่ได้เอาให้สร้างเพิ่น
ป้าบุญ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 เหยียบจ้องป้าบุญ
ก็ป้าบุญวะ
อืมให้พรเพิ่นนะแม่
โดย
โอ้ยมาผมหายไปไหน
<laughs>
คือว่างานก็ดำเนินไปก็ได้หลายเติบแหละพี่น้อง เสานี่ก็ยังสองเสา เสากลม
เฮ้ยกับป้าดิเฮ้ยกับป้าดิลูก
เสาทั้งขอกพายทั้งนี้คือว่าติดแล้วแล้วบ่ทันได้ลงสี
อย่าไม่ไม่ไม่มา อย่าไปหยอกป้าเว้ย
อืม
จ้องจ้องจ้อง
ลงสีสองเสา
ลงลงสีสองเสาแล้วบ่บ่แม่นสามบ่
สาม
สามยังสามคือจังวะ
อืม
เออ
ยังสอง
สอง ลงสีสองยังสาม
เสากลมนั่นยังสอง
อืม
ลงสีแล้ว
ป้าป้าป้า
เว้าเสาขอกเด้
ก็แหละ
เพิ่นติดแล้ว
บัดว่างดำไห้ดำหน้าจากสิลงไปอัปเดตอีกเถื่อเนาะ
เออ
น้ำถึกป้านะนะมน
ฝากเงินมา สั่งมาแป้งในวัดว่าห้ามกะขอให้คืนไปหา เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อพี่น้องเอ้ย
สาธ
เออถือุว่าสร้างบุญสร้างกุศลกะ เอฟ ซี มาสร้างให้กะสาธุย่อมือ เบิดบ้านเบิดเมืองก็ได้อาศัยไฟเพิ่งขอให้มีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืน
สาธ
เออนกุไปนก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 นุก
สาธ
ทานสากะสาธุ
อืม
อ้ายแมัทธิวเนาะ
เออนกแต่ปากแค่ปลาบูมันเด้
ทางยู เอสเอ กลับมาแต่มอบเงินพี่น้อง ลูกสาวกำลังกินแตงโม
สบายดี
ได้คิดฮอดผู้บ่าวอยู่ ฮะ
<laughs> อีกอยู่
คิดอยู่ไอ้ยแม่นบ่ ผู้บ่าวโทรมาหาอยู่บ่ หืม โทรอยู่ อ่าคิดอยู่ พี่น้องพังพัง บ่แม่นเขามีผู้สาวใหม่แล้วบ่
มาหูอันเขาแล้ว
อุ้ยทางนี้ทางทางนี้ถา ขีดฮอดอยู่ จะว่าเขามีผู้สาวใหม่แล้วบ่จ๊ะ หึ เขามีผู้สาวใหม่แล้วบ่จ๊ะ
มาหู
<laughs> บ่ฮู้ คิดฮอดก็อดเอาแล้วเนาะ อีร้อยยังสิเข้าโรงเรียนอยู่เด้นี่ โอ้ย เขาจะสาวตักเฮียนยังเฮียนหักยังมีความหัก เอาบ่ผัวสะ
หืม
เอาอยู่บ่ผัว
อืมบ่ทันอยากได้
อืองี้ว่าท่านอยากได้ เพิ่นว่าท่านอยากได้ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังอยาก เข้าโรงเรียนว่ะแต่ว่าแม่ก็แซวเล่นไปสั่นละ ก็ยังบ่ท่านอยากให้ลูกเอาดอกเนาะยังน้อย เศร้าปีกันยังดีเศร้าปีเศร้าสี่เศร้าห้านี่เฒ่าแล้วบ้านเฮาเนาะร้อย
หืม
แต่ว่าคนไทยนี่สามสิบเด้ อายุสามสิบผู้ใดเขาจะแต่งงาน
อืมบ่
อืมบ้านเฮาสามสิบน่ะเฒ่าแล้ว สามสิบแต่งงานแต่บ่ฮู้ว่าเอาก่อน เอาก่อนบ่จังแต่งก็บ่บ่ฮู้คือกันแต่ว่า บ้านเฮานี่ ประมาณสิบแปดสิบเก้าห้าเศร้านี่ก็โอเคคันสิบสี่สิบห้านี่น้อยโพด บ่ทันจักยังซ้ำ แสบอยู่ลอย
อืม
แสบอยู่แตงโมนะ
มันเย็น
คิดฮอดอีหลากับบอสเด้เนาะ คิดฮอดน้องอยู่ลูก
ที่หอจริง
คิดฮอด พ่อได้สะ
เหมือนตีดีไซน์ของมือแบบ
พ่อได้สะคิดฮอดอยู่
ฮะ
คิดฮอดพ่ออยู่
<laughs> กินหอน
<laughs> คิดฮอดโอ้ย
กินหอนยังไก่ๆกันหนึ่ง
เอาก็คิดฮอดน้องซะพ่อบ่บ่คิดฮอดติซะ คิดฮอดเบิดทุกคนหั่นแหละแต่อีหลาน่ะคิดฮอดเบิดทุกคน อีหลาพ่อกับแม่แพงไผก็แพงส่ำกันหั่นละ
ตะกี้คือเพลงป้าป้า
บ่แล้วเดี๋ยวนี้ แพงส่ำกันพุ่นน่ะ สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง เว้าหยอกลูกสาว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ไปมอบเงินก็ขอให้อ้ายเนาะทั้ง USA ให้แมัททิวอยู่ดีมีแฮง งานก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละละเนาะ ครึ่งละละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้า กินข้าวกับหมักแตงโมให้กว่าอีแม่ใหญ่
บ่แม่น